ได้อร่อยเหาะสักทีวันนี้ อืม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าร้านนะครับทุกคน ซึ่งอยู่ที่อ่าวนางนะแล้วก็ซอยซอยที่เก้านะ เข้ามานิดเดียวมันจะมีป้ายบอกตลอดนะครับทุกคน นี่ เขียนว่าบ้านสวนอ่าวนางคาเฟ่นะครับ น่าจะเพิ่งเปิดหรือว่าเปิดสักได้สักพักแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมพาเข้าเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอะไรสวยๆบ้าง เข้ามาถึงก็จะเจอสะพานแบบนี้นะครับ สวยมากนะ ก็บรรยากาศคล้ายแบบว่าอยู่ อยู่กลางสระน้ำ อยู่กลางสระบัวนะครับผม ก็มีบัว บัวดอกใหญ่มาก เจอร้านแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกัน นี่ แวบ มีเมนูอาหารนะครับ บอกเลยเมนูโคตรเยอะเลย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ร้านก็สวยอยู่นะครับ ก็เราถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ ผมจะมีไลฟ์สดนะครับในเพจนะครับ กุ้งอร่อยเหาะในเพจกุ้งอร่อยเหาะให้ทุกคนเข้าไปติดตามในเพจกุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับ ผมจะลงพวกอาหารการกินหรือว่า วิธีการทำว่าวแต่ว่าเวลาผมไปลงถึงเทสว่าวอ่ะผมจะไปลงใน YouTube นะครับ ต้องไปดูคลิปเต็มใน YouTube นะครับ แต่ถ้าเป็นทางเพจผมจะลงเกี่ยวกับการหล่อว่าวหรือทำไม้การผูกสายธง วิธีขั้นตอน ต่างๆนะครับ ในการทำว่าวเดี๋ยวลงไว้ในเพจนะทุกคนกดติดตามไว้เลยนะครับผมเรามาลองอาหารกันดิวนะ สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวผมกุ้งอร่อยเหาะนะวันนี้ผมไม่ได้มาชักว่าวนะทุกคน แต่ผมจะไปชักว่าวแหละเดี๋ยว แต่หลังจากนี้นะแต่ตอนนี้ผมพามากินข้าวที่ร้านคาเฟ่บ้านสวนนะครับ ผมสั่งเมนูไปแล้วนะเมื่อกี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไป เล่นว่าวกันนะครับ แต่ผมจะไว้อีกคลิปหนึ่งนะ สวยมากวิวเห็นไหมทุกคน อ่า มีเรือถีบด้วยโอเคพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับ ถ้าใครอยากนั่งแบบว่าเย็นๆก็ต้องไปข้างในนะครับ มีโซนติดแอร์ด้วยนะ ข้างนอกจะมีพัดลมให้นะครับผมทุกคน นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะสั่งอะไรมาทานมากินต้องเพิ่มพลังก่อนที่จะไปชักว่าวนะครับทุกคน เผื่อใครมากระบี่แล้วก็ไม่มีที่จะไปนะครับหรือว่า หาที่ถ่ายรูปสวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเรื่อยๆนะครับว่าที่ไหนคาเฟ่ที่ไหนครับสวยๆนะครับที่จังหวัดกระบี่นะครับมีเยอะมากนะครับ ก็เราติดตามมาแล้วกันนะครับ นี่แหละสมเป็นที่ชื่อว่ากุ้งอร่อยเหาะทักทีนะครับเพราะบางคนถามว่ากุ้งอร่อยเหาะนี่ใครวะทำอะไรมาชักว่าวมันอร่อยเหาะตรงไหน ก็นี่นะครับวันนี้พามาอร่อยเหาะนะครับผม กับข้าวมาแล้วทุกคนนะ นี่จัดจานมาสวยมากเลย ใครอยากมาก็ตามกุ้งอร่อยเหาะมาได้เลยนะ <laughs> ครับ ครับนะ
บอกแม่ได้นะคะลูกแม่มีโรงแรมด้วยค่ะ
โอ้ นี่เจ้าของร้านนะครับเปิดมานานแล้วเปิดมานานยัง
ใช่ค่ะลูกเปิดปีฝ่าแล้วค่ะลูก
ปีกว่าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อโรงแรมอะไรนะ
โรงแรมโมโนเทลค่ะลูก
อะไร
โมโนเทล
โมโนเทลอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงกันข้ามกับแบงก์ออมสินนะคะลูก
แบงก์ออมสินอ๋อแบงก์ออมสิน
ไปฝั่งทะเล
แบงก์ออมสินตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะลูก
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยค่อยลงเอาไว้
ได้ค่ะลูกได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมอ๋อเจอเจ้าของร้านแล้วนะครับผมน่ารักมากนะครับผมบริการอย่างดีเลยนะชิมดูกันว่ามันจะอร่อยเหมือนกับหน้าตาหรือเปล่า
เบลอจนมองไม่เห็นเลยอะ
มะม่วงปั่นทุกคน เมื่อกี้กินไปนิดนึงแหละ แมว อืม อืม ทุกคนเห็น ข้างล่างนี่ไหม ที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยทุกคน อันนี้จะเป็นเยื่อมะม่วงปั่นนะแต่ว่าปั่นแบบว่าไม่ละเอียด ปั่นแบบว่าพอเคี้ยวได้อร่อยมากกรึบๆนี่เป็นเยื่อมะม่วงนะอร่อยมาก ข้างบนก็ชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะแล้วมีวิปครีมอยู่ข้างบนเลย พอดูดเข้าไปเนี่ย อืม จะได้เยื่อมะม่วงที่เป็นเป็นเส้นๆแบบนี้นะ
เนื้อมะม่วง
เออเป็นเป็นเนื้อมะม่วงอ่ะอร่อยมาก หวานออกมันๆหวานๆแล้วก็ อืม อืมอร่อยต้องมาชิมเองนะอร่อยมาก ชิมชิม เค้กมาแล้วน่ากินมากเดี๋ยวทุกคนเข้าใจว่าเออสั่งมาเยอะแพงหรือเปล่าไม่แพงทุกคนร้านนี้นะที่ผมสั่งมาเยอะเพราะว่ามันไม่ราคาประมาณพอดีพอดีนะไม่แพงมาก เป็นเค้กผลไม้รวม นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวมาชิมกัน เดี๋ยวเราจะมากินของมาชิมของคาวกันก่อน อร่อยมาก เดี๋ยวผมจะชิมอันนี้แซลมอน อืม อืม แบบว่าข้าวคั่วว่า ข้าวคั่วแบบว่า กรอบมากเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด สุดยอด อร่อยมากแซลมอนสดมากเลย ปอเปี๊ยะกุ้ง จิ้มกับที่จิ้ม อืม อืม อืมกรอบมากอันนี้อร่อย อันนี้กรอบนะ กุ้ง กุ้งเป็นตัวเลยข้างใน คือกุ้งมันมาเป็นชิ้นนะทุกคนกุ้งมาเป็นตัวเลยนะตัวใหญ่มากเต็มปาก อันนี้เขาน่าจะหยิบแบบนี้นะเป็นถุง ถุงฮอนถุงทองอืม ถ้าจะกินได้ทั้งอันเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดของเขานะจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดแบบนี้ ได้อร่อยเหาะสักทีวันนี้ อืม อืม หอม หอมใบเตย แล้วก็ กรอบข้างนอก อืม นุ่มอืม เป็นไก่สับอืมอร่อย อร่อยเหาะทุกคน
ได้ค่ะอร่อย
ครับ
เนี่ยเป็นไง
อืม คือน้ำจิ้มแบบว่า
บ๊วยเหรอ
น้ำจิ้มออกแบบว่า เหมือนกับคล้ายๆบ๊วยนะแต่ว่าอืมมันอร่อยกว่ามันเข้มข้นมากมันยืดๆเห็นไหมทุกคนกินข้าวดีกว่า อืม อร่อยอ่ะ นี่ผมชอบอันนี้นะอันนี้อร่อยอร่อยจริงอันนี้ อืมอืมอร่อยจริงยำแซลมอนทุกคน นี่ อร่อยเขาเพิ่งไปจับแซลมอนมาจากทะเลจีนใต้เลย เมื่อกี้มาทำในครัวปลาดิ้นปับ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 แต่ดิ้นเลยทุกคน ยังไม่ตายเดียในปากนี่เนื้อปั๊บเส้นเอ็นกำลังตึ๊บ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 ที่ประจรยังที่ประจรยังไม่ตายเลยยังไม่ยังไม่หยุดเต้นเลยทุกคนดูมาสดมากนะ ก็ยังมีอีก เกือบร้อยเมนูนะ ก็มาลอง ชิมกันได้ทุกคนเดี๋ยวผมขอทานข้าวก่อน ขอกินข้าวก่อนขอแดกข้าวก่อนนะแป๊บ แหมวันนี้พูดเพราะจังพูดภาษากลางไม่ทองแดงเลยนะมัน <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปพาไปชักว่าวที่ไหนทุกคนเดี๋ยวมารอชมกันนะครับ มาชิมเค้กกันทุกคน มันเป็นมันเป็นคล้ายๆเค้กเขาเรียกอะไรอะ เครปเป็นเครปเย็นทุกคน อันนี้น่าจะราดเป็นแบบนี้นะ ว้า แบบนี้เออ เฮ้ยทุกคนมัน มันจะร่วงทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาอย่างนี้แหละมามเข้าไป อืม อืม อันนี้ ตักเข้าไป <laughs>
เป็นแวะเปือนมั้ง
อร่อย อืม ตากล้องมาเว้นไว้ให้เพื่อนมั้งวะ <laughs> อืม เยี่ยม เปรี้ยวหวานมัน อร่อย อร่อยจริงๆต้องมาลองต้องมาลอง อืมอร่อยมาก ฟินเลย อืม น้ำมะม่วงเนี่ยอร่อยจริง อืม อร่อยเหาะเดี๋ยวเราจะมากินลูกพุ่งพิง กินลูกพุ่งพิงกันนะทุกคนรู้จักไหม
ตาตายกับจุดบิน
นี่ ลูกพุ่งพิงแต่วันนี้มันเป็นของต่างประเทศนะ อืมอืม
ไป
ผมรู้แล้ว โคตรเปรี้ยวเลยทุกคน แล้วก็ ข้างในมันเหมือนลูกขอบอ่ะ
ลูกขบ
มันเหมือนลูกขอบบ้านเราอ่ะ มีลูกขอบรู้จักไหมลูกขอบลูกสีแดงๆอ่ะข้างในยังเยื่อเหมือนเลยมันมันคล้ายๆเมียวเรามันคล้ายมะเขือเทศ อืมอร่อยนะ จริง อร่อยนะกินดู ท้ายๆนี่มี มีหวานเออมีขมที่ปลายลิ้นนิดนึง
เปลือง
มีขมที่ข้างๆลิ้นตรงนี้ อืมอร่อยลูกพุงพิง หรือบ้านเราก็ลูกขบนั่นเองแต่นี้น่าจะลูกขบยักษ์ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมพามาชมแบบคร่าวๆใครอยากมาก็มาได้เลยทุกคนนะกระบี่ซอยเก้าอ่าวนางซอยเก้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็น ผมจะพาไปอร่อยเหาะที่คาเฟ่ที่ไหนก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ